โกคูที่เปลี่ยนไปได้กลับมาต่อสู้กับ Frieza ขณะที่โกฮังหนีออกจากสนามรบโดยแบก Piccolo ไปด้วย Frieza ต่อสู้กับซูเปอร์ไซย่าโกคูที่ดูเหมือนว่าโกคูจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน Frieza จ้องไปที่คู่ต่อสู้ของเขา ฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดได้กลายเป็นความจริงแล้ว นั่นคือโกคูที่ยืนอยู่ตรงหน้า โกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่า Frieza หมดหวังและหมดหนทางอย่างแท้จริง จึงสร้าง Death Beam อันทรงพลัง พุ่งเข้าหาแกนกลางของดาวนาเมกในความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อทำลายชาวไซย่าแห่งตำนานทันทีและตลอดไป Frieza ระเบิดแกนกลางของดาวนาเมกด้วย Death Ball และอุทานว่าดาวเคราะห์จะระเบิดในอีก ห้า นาทีซุปเปอร์ไซย่าโกคูกล่าวว่า ห้า นาทีก็เพียงพอแล้วที่จะเอาชนะทรราช Frieza ช่วยเพื่อนๆออกจากดาวนาเมกจากนั้น Frieza ตัดสินใจที่จะเพิ่มพลังให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโกคูยอมให้ทรราชคน